ค่ะกราบขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะครับ
คุณแม่ใจดีนะคะ ที่เมตตาปิดร้านนะคะ ให้น้องเหมยพี่บุญมีนะคะ
ที่สองนะครับ
คุณแม่คะ ได้ทานได้เข้านอนค่ะนะคะยี่สิบสี่ตะกร้าค่ะนะคะ
สามสี่นะครับ ห้าหกนะครับ
ขอให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาค่ะแม่นะคะ
เจ็ดแปดนะครับ
ยี่สิบสี่ตะกร้าค่ะนะคะ
เก้าสิบนะครับ
นี่นะคะ ผลไม้หวานๆ
เอ็ดสิบสองนะครับ
<laughs> สาวๆเต้นกันใหญ่เลยด้านหลังนะคะ
สามสิบสี่นะครับ
ค่ะ
สิบห้าสิบหกนะครับ เก้ายี่สิบนะครับ
สิบเก้ายี่สิบค่ะ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนะครับ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสามยี่สิบสี่นะครับ
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ค่ะ อ่ะพี่บุญมีจ้าคุณแม่ก่อนเร็ว <coughs> คนสวยได้ทานกันเยอะเลยเอาจ้าคุณแม่ก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เสียงหวานๆด้วย คุณแม่ยังไม่ได้ยิน เสียงหวาน <laughs> เออ ดังแล้วนะคะ เสียงหวานเลยนะคะ คุณแม่จ๋า สองเสียงสามเสียงเลยนะคะโอ้ดูพี่บุญมีแม่ดู โอ้อร่อยนะคะ <laughs> นี่ ลงทั้งแบบว่างับทั้งงวงเลยเอาหนูจ้า น้องเหมยจ้าคุณแม่ก่อน อ่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่ค่ะ โอ้
ขอบคุณนะครับ
ขอให้คุณแม่ร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมานะคะ คุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณค่ะ คุณแม่อยู่ทางนู้นก็ดูแลรักษาสุขภาพนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ